สหรัฐและฟิลิปปินส์ซ้อมรบตอบโต้จีน อูเอดะกล่าวยังไม่เปลี่ยนนโยบายการเงิน กระทรวงการคลังสหรัฐย้ำ ไม่ได้กีดกันการเติบโตของจีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 11 เมษายน 2566 พบกับผมเต้วัสวัฒน์บอลสุริปไทย ทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างจะออกไปแนว ทรงๆมากกว่านะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นส่วนใหญ่ยังคงปิดทำการในวัน Easter Egg อยู่นะครับ ก็จะมีฝั่งตัวของสหรัฐนะครับ ที่กลับมาเปิดแล้วนะครับ ก็ S&P 500 เปิดบวกปิดบวกนะครับ 0.10% นะครับค่อนข้างแฟลตมากนะครับดาวโจนส์ปิดบวก 0.30% นะครับ ส่วน NASDAQ เนี่ยติดลบบางๆครับ ลบไป 0.03% นะครับผม ส่วนของทางยุโรปอันนี้ปิด นะครับในวัน Easter Egg หมดเลยนะครับผม ส่วนของเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นปิดบวก 0.42% นะครับ ตัวจีนเซ็ต300 ปิดลบ 0.45% นะครับ ตัวฮั่งเส็งฮ่องกงปิดในวัน Easter Egg นะครับ อินเดีย ปิดลบปิดบวกนะ 0.02% นะครับ ตัวเซ็ตปิดบวก 1.02 ตัวของอินโดเนี่ยปิดลบ 0.32 เวียดนามปิดลบ 0.14 นะครับผม ก็ตลาดหุ้นจะค่อนข้างนิ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆอเมริกาปิดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรเข้ามาใหม่ๆ แล้วทำให้ฝั่งของเอเชียเองก็ยังค่อนข้างทรงๆอยู่ในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ในฝั่งของ ตัวทองคำครับมีการปิดลบลงมาเล็กน้อยครับลบ 0.64% นะครับมาปิดอยู่ที่ 2,000 กับ 7 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับน้ำมัน WTI กลับมาต่ำกว่า 80 เหรียญอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับปิดลบลงมา 1.20% นะครับมาปิดที่ 79.86 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับตัวของ bond yield 2ปี 10 ปี อันนี้ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราจะมีการประกาศตัวเงินเฟ้อในสัปดาห์นี้นะฮะก็ตัว 2 ปีเนี่ยปิดบวกขึ้นมา 5.8 basis point ปีปิดอยู่ที่ 4.00% เป๊ะเลยนะครับตัวของ 10 ปีก็ปรับตัวขึ้น 4.1% นะครับก็ปิดไปที่ 3.42% นะครับผมสำหรับเศรษฐกิจในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เขาบอกว่าค่อนข้างไม่มีนะครับมีแค่ญี่ปุ่นประกาศออกมาก็คือตัวของ Current Account นะออกมากลับมาเกินดุลอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับก็ ออกมาอยู่ที่ 2.19 trillion เยนนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์ก็ออกมาเกินแบบนี้น่าจะช่วยให้ตัวค่าเงินเยนกลับมาแข็งค่าขึ้นได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าดีแค่ไหนยังถือว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้พอสมควรนะคาดการณ์ไว้เนี่ยจะกลับมาเกินดุล 2.5 trillion นะครับผมก็ผิดหวังไปเล็กน้อยนะครับสำหรับข่าวอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะมันก็มีเรื่องของตัวสหรัฐนะครับมีการประกาศซ้อมรบกับตัวฟิลิปปินส์นะครับจะเริ่มวันนี้วันแรกแหละเป็นครั้งใหญ่สุดในรอบ30 ปีนะครับตัวของโปรแกรมนี้มีชื่อว่าตัวของบาลิกาตันนะครับทำกับฟิลิปปินส์เลยแล้วก็เป็นการซ้อมรบ ครั้งแรกวันแรกวันสุดท้ายเมื่อ ตัวของจีนเองกำลังจะหยุดซ้อมรบที่ไต้หวันนะครับก็จีนซ้อมรบที่ไต้หวันเพราะว่าไต้หวันเองประธานาธิบดีเขาไปเยือนฝั่งสหรัฐครับจีนก็เลยประกาศซ้อมรบกับไต้หวันอเมริกาเองก็ไหนจีนจะหยุดพอดีฉันก็เลยขอซ้อมรบบ้างละกันนะครับก็เป็นหนึ่งที่กลับมาเหมือนส่วนกับจีนหน่อยนะครับรวมถึงมีการส่งเรือพิฆาตของสหรัฐนะครับแล่นผ่านตัวของ ทะเลจีนใต้ของฝั่งตัวปักกิ่งนะฮะก็นี่ก็ มันเหมือนแสดงสัญญาณภาพให้จีนเห็นว่าเรือของอเมริกาค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นเหมือนการ show off มากกว่านะครับที่เราคิดว่าคงไม่ได้มีการ อะไรที่มันบานปลายมากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแหละที่เป็นการซ้อมรบแล้วก็ชกกันไปชกกันมามากกว่านะครับ สำหรับข่าวที่2นะครับก็คือ ตัวของเจ้าที่ระดับสูงของกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับคุณ แซมบอนะครับเจแซมบอเนี่ยออกมากล่าวว่าสหรัฐไม่ได้พยายามที่จะแยก เศรษฐกิจออกจากจีนแบบเต็มแบบเด็ดขาดนะครับแล้วก็หรือมีการจำกัดการเติบโตเศรษฐกิจจีนแต่อย่างใดนะครับอย่างที่เราเห็นก็คือ หลังๆเนี่ยสหรัฐออกมาเรื่องของการแบนเรื่องของตัวชิปด้วยก็คนกลัวว่าจะมีการตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงหรือเปล่านะก็ทางเจ้าที่ระดับสูงออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้มีการคิดแบบนั้นนะยังต้องพึ่งพากันอยู่ทั้งสองประเทศนะครับก็ออกมากล่าวเพิ่มเติมอีกว่าแต่บางครั้งเนี่ยเรามีปัญหาเกี่ยวกับนโยบายที่มันแตกต่างกันระหว่างตัวของจีนกับอเมริกานะครับว่าอาจจะต้องมีการออกมาปกป้องผลประโยชน์ของทางสหรัฐด้วยเหมือนกันนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มีการแยกเศรษฐกิจ ออก จากกันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับผมก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของทางสหรัฐและจีนเนี่ยค่อนข้างตกต่ำลงมาเรื่อยๆในช่วงปีที่ผ่านมามา IMF เองก็ออกมาบอกว่าความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยอาจจะสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกได้เหมือนกันนะครับเราคิดว่าจริงๆแล้วสหรัฐเองก็ คงที่จะพยายามแยกออกจากจีน บางส่วนโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีที่จีนกำลังไล่ตามขึ้นมานะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งที่น่าจะเข้ามากดดันโทนของการลงทุนในฝั่งของตัวจีนและก็อเมริกาตลอดทั้งปีนี้นะครับ สำหรับข่าวถัดไปนะครับก็จะมีเรื่องของตัวคุณอุเอดะนะครับผู้ว่าคนใหม่ของ BOJ นะครับออกมากล่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาว่านโยบาย Yield Curve Control กับดอกเบี้ยติดลบเนี่ยยังมีความเหมาะสมท่ามกลางของเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะก็เป็นการออกมาส่งสัญญาณว่าทาง BOJ เองเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะมีการปรับตัวของ Yield Curve Control หรือขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก่อนจะปิดประชุมเนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนเปิดช่องว่าเขายินดีรับฟังนะสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินต่างๆจากทาง นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายนะครับผมก็เป็นหนึ่งที่ออกมาเปิดช่องไว้แหละว่าถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะรับฟังความเห็นต่างๆเข้ามาเหมือนกัน นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่ออกมาย้ำว่า BOJ เองยังไม่ได้คิดจะเปลี่ยนนะยังโฟกัสไปที่เรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าว่าจะเติบโตแบบตะกุกตะกักนะครับมากกว่าตัวเงินเฟ้อที่เริ่มตัวขึ้นนะครับผมก็เป็นโทนที่อาจจะผิดคาดกับที่ตลาดมองไว้เพราะว่าคุณโอเอดะเองตอนแรกมองว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีการเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยจะมีการปรับกรอบเรื่องของตัว Yield Curve Control นะครับผมส่วน ข่าว สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวให้ดูตัวหน้านี้กันครับก็หลังๆเนี่ย ตัวของดอกเบี้ยสหรัฐนะครับจะมี การ price in เดือนพฤษภาคมนะครับว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งนะครับตัวทำให้ตัวของความผันผวนนะของเส้น <coughs> สีดำๆเนี่ยเป็นของพันธบัตรเนี่ยมันยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับเทียบกับตัวหุ้นและ VIX Index สีแดงครับของหุ้นเนี่ยมันปรับตัวย่อลงมาแล้วนะว่าช่วงนี้เองหุ้นจะค่อนข้างเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆมากแต่ว่าของบอนด์เนี่ยจะมีการสวิงพอสมควรอยู่นะครับก็ วัน พรุ่งนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะได้ของเดือนมีนาครับจะได้รู้กันว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อมันลดลงต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวออกมาเร่งตัวขึ้นอีกหนึ่งครั้งซึ่งจะมีผลต่อการประชุมของเฟดนะครับในช่วงต้นเดือนหน้านะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีก50 basis point หรือว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับพอตลาดเริ่มมีการ price in ว่าน่าจะขึ้นสัก25 basis point ได้เหมือนกันในช่วงต้นเดือนหน้านะครับผมก็ค่อยไปว่ากัน สัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าประกาศ วันพรุ่งนี้คือช่วง หัวค่ำของวันพุธนะครับซึ่งวันพฤหัสเนี่ยบ้านเราจะปิดสงกรานต์แล้วนะครับผมก็ทำให้ใครที่รอซื้ออยู่ในสัปดาห์นี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าเงินเฟ้ออาจจะออกหลังตลาดบ้านเราปิดไปแล้วก็ไปรออีกทีคือวันจันทร์ไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่จะไปเที่ยวสงกรานต์ก็รักษาตัวให้ดีๆนะครับแล้วพบกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับตอนนี้ทีมงานและผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ